ครับสวัสดีครับพบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็กลับมาหมายนี้หมายเดิม ที่มาเมื่อ อี พี ที่น่าจะเป็นหกสิบเอ็ด
กินลง
น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด วันนี้ก็ เอาเบ็ดมาเหมือนเดิมเลยสี่คัน วันนี้เพิ่ม มะพร้าวคั่วไป
เมื่อวาน
มีน้าเขามาตกแล้ววัดเอาวัดเอาอยู่ ผมเพิ่งจะมาถึง มาถึงก็สองโมงกว่าแล้ว อุ้ย แม่กล้อง หางแดง หมายวันนี้ อากาศดี ร้อนดี รอบๆ ตามกันต่อครับ เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าจะมีตัวเปล่า
เมื่อวานเล่นยอดเขายัง
ประมาณเมื่อวานเท่าไหร่ห้าขวดเมื่อวาน
โอ้โห กินใคร
นั่งกินอยู่นี่เนี่ย
ไหนคนมา
มานี่มา
ไอ้ใจนั่งร้องไห้อยู่นี่
มา
ให้ตังค์ไปอีกร้อยนึงไปซื้อเหล้า
รถมาตกปลาไว้สองคน
ร้องด้วยกรณีอะไร
ให้คนคนกรณีเมา
เรา เราไม่พอยังร้อง
แต่เมื่อวันได้พอได้นะมาสองคนเนี่ย กิโลหนึ่ง
โอ้ ได้สี่โลสี่โลขีดหนึ่ง
ไอ้มังถ้ามาตกเรื่อยๆมันจะเข้าอ่ะ มันชื้น
ไอ้ ไอ้ฟันหล่อ
อืม
เนี่ยฟันที่มันฟันหล่อ
รู้แล้ว
ดำดำ
มันตกเรื่อยๆมันเหมือนไอ้ปลาใหญ่
บอกว่าจะเอามันมามามันมีอยู่
ก่อนมันวิ่งมันไม่พวกนั้น
ได้กรอบก็หนึ่งเมื่อวัน
ไอ้ดำไม่มาหรอก
กลับก่อนเดี๋ยวนี้มาสาม ไม่ได้เอาให้วันบนดาวนะ ไปต้มจืดอ่ะนะ
ครับครับ
เดี๋ยวหนูขี่ไปเอาเองก็ได้
เออได้ใช่
อ่ะพี่มา
จะขาดอะไรไปดูนะครับ
จ้า
ครับผม
ถ่ายเลยดีแล้วสวยดีใช่ไหม
ครับ
สว่างเทโพก็ไม่ขึ้นนะอยู่ที่เอาบ้านไม่ได้
ครับผม
ขึ้นขึ้นเลย
นั่นนะขาเล็กนั่นนะหัวทิ่มแล้วหัวทิ่มแล้ว
กินละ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 
ขาเล็กอ่ะนั่นนะ
อันนั้นวัดเลย
วับ
คันเล็กจะติดง่าย
นี่ไง
คันเล็กนี่ผมขายอยู่แค่ทั้งลอกทั้งคันร้อยเก้าสิบบาทนะถ้าเฉพาะลอกลอกแปดสิบห้าบาทกัน
หนูต้องการได้คันตะปิว
อืม
ไม่ต้องการได้ตะปิว
แต่สปิวที่ผมก็เยอะ
เพราะเพราะหนูเป็นคนตกสปิว
ก็จะเอาสปิวหรือจิ้งหลิวมีหมดละ
หนูเอาสปิวเพราะหนูเป็นคนตกบ่อไงหนูชอบตกบ่อ
อ๋อ นี่ โอ้กำลังตัวเบลเลอร์เลย
วันอาทิตย์ลูกวันอาทิตย์ลูก
จิ้งหลิวผมก็มี
ใส่ถังเนี่ย
ลูกหนูก็ พาไปตกบ่อ
มีข้อมูลอะไรจิ้งหลิวคันจะบองคันจิ้งหลิวสปิวมีหมด
ใหญ่ใหญ่ของเรายังไม่ได้เลย
นี่บอลเนี่ย
นั่นแหละใส่ถังแล้วก็
ดูของเราต่อ
ไปหน้าแล้วเข้าต่อย
รู้แล้ว ได้แล้ว
อะไร
ก็บอกแล้วมันกินตั้งแต่ตอนนั้นที่เขาบอกตัวเองอะ
ตัวเท่าๆกัน
อืมไซส์เดียวกัน
เนี่ยมาใส่นี่ก็ได้เนี่ยเอาว่า
ถ่ายรูปป่ะ
ครับตัวแรกครับ
ใส่มา
อ่า
ปลากระมัง
บางทีหนูปล่อยหมด
รอมาพักหนึ่งละ
ถ้าได้ไม่เยอะหนูปล่อย
ก็ไม่นาน
แต่
เอาให้เขาไปเนาะ
เออ เพราะว่าบางทีหนูเอาไปหนูได้นี่หนูว่ากินแบบรสธรรมชาติรสแบบที่เขากินกินเลย
ไม่พี่เป็นคนชอบทำอาหารไง
พี่หน่อยแกชอบ
ชอบทำกับพวกกับข้าว
เนี่ยทำนู่นทำนี่
หนูไม่ค่อยได้ทำ
แกให้ตลอดอ่ะแกทำอ่ะ
บางทีกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆสั่งข้าวกินคนละจานอยู่สอง
ดูดิเขาโยนใกล้ๆเขาได้ ไอเราเหาะโยนตั้งไกล
กินดูเนี่ย
อ่า
ถัง
ได้อีกแล้ว
มันไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินฟาว
มัน
อ้าวมันไปเกาะบ้าน
มันติดแก้ม
ไม่พอดีผ่านมาพอดี วัดมันโดนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเปลี่ยนโยนใกล้ๆมั่งดิ
โฉบมา
ถามมาดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้ว เขา
โฉบมาโดนนี่เลย
ห้องโยนโยนไกลหมดเลยอ่ะ
มันไกลหรอกโยนใกล้
เนี่ยแค่นี้เองพี่
โอ้ย
คำพรเนี่ย
หนูอะเมื่อก่อนหนูก็เลี้ยงหนูแคทบงแคทบี้หนูเลี้ยงนั่นแหละถามแฟนหนูดิหนูเลี้ยงเขาเอามาให้หนูเป็นในนี่เลยเขาบอกว่ามัน
อ่ะ อืม เป็น อะไรนะไอ้มีตัวอะไรตัวหนึ่งนะ ไอ้
หนูไอ้หนู
คล้ายๆเม่นเม่นอ่ะ
อันนั้นไม่เอา
หนู
อันนี้หนู
ไม่ใช่หนู
เลี้ยงหนูแคทบี้คือที่มันเป็นหนูคล้ายๆหนูไอ้เนี่ยนะหนู
เออเอออันนั้นน่ะ
หนูจะพามันเป็นสีสวยๆอะแล้วไม่มีหางขนฟูๆอะ
อืม ที่พี่ต่อแกเลี้ยงน่ะ
เนี่ยถามแฟนหนูดิหนูอยู่ศาลายา
ไอ้ตุนตัวตุน
เขาเอามาให้อ่ะเอามาให้ทิ้งเขาบอกว่าถ้าอยากได้เจ๊บอกผม
น่ะ
เขาบอกว่าเจ๊บอกผมได้เลยผมเอามาให้ทำไมอ่ะโอ้ยเขาโยนให้ไอ้เหลือมกินไม่รู้เท่าไหร่เขาเลี้ยงให้เหลือมกิน
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เฮ้ยกินแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยตัวเองกินแล้ว
ตัวเมีย กินแล้วกินแล้ว
เนี่ยคันนี้คันนี้
โอ้
นักไม้หวายสามโล
โอ้มันกินแล้วคุยยกมาไหว้
เออ
สามโล ตกมายังไม่เคยโดนเลย
สามโล
สามโล ไอ้ดองด้วย
โอ้
อะไรสั่งว่า
ครับสั่งเขาว่าครับฟาวหน่อยเกี่ยวข้างมา <laughs> สงสัยมันว่ายโฉบมา
ดึงแฉลง
ไม่ใช่สั่งว่าอย่างนี้หรอ
เออ
แต่ถ้าเกิดเผ็ดกว่าเผ็ดพี่หน่อยเยอะเลยอ่ะ พี่หน่อยจะกินไม่ได้อ่ะ
อยู่ไหม
ความตก ตกมันก็ตก
มึงมีไปตอนไหนนะเจ๊
บ่ายโมงนู่นแหละแกไป
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้โหมันดึงคามือแต่มันไม่อยู่
มองไม่เห็น
เฮ้ยอ๋อพันพัน
เอากินแล้วไหนมาละ
พัน พันพันพัน
เอา
เย่ มาแล้วครับปลากระมังตัวแรก ไซส์สวยเลย สามนิ้วครึ่งสี่นิ้วอ่ะ โอ้ไซส์ใหญ่ใช้ได้ตัวนี้ นึกว่าจะไม่มีตัวกินแต่แล้ว นั่งเงียบๆมาพักหนึ่ง ตามกันต่อดีกว่าครับ เพื่อจะ มีไซส์สวยๆแบบนี้อีก ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยอุ้ย เบ็ดแทงมือ ครับ <coughs> หมายนี้ก็ ก็กินนะแต่มันกินห่างตัวมากเลย ไม่เหมือนกับหมายเมื่อเช้าที่ผมไป หมายแม่น้ำท่าจีนตรงนั้นนะ แต่ตรงนั้นเสียอย่างเดียว คนกินเหล้า เมาแล้วปากเสียพูดแฝะก็เลย ย้ายกันดีกว่า ก็เลยเอาแม่บ้านไป ไปไว้ที่บ้านย่าก่อน บ้านญาติ เอาหมาเหมือไปไว้นู่นแล้วเลยผมก็เลยมาตกตรงนี้คนเดียว ขี่เลยเข้ามาที่คลองท่าสาร อยู่ตรงนู้นปลาก็กินดี แต่ คนหัวโล้นๆเขาโหเมาแล้วปากเขาเสีย คนผมยาวเขาก็ตกปลาไปเขาก็เงียบไป ปลาตรงนู้นปลายกให้เขาหมดเลยให้คนผมยาวที่ตก ที่ได้เอาตอนได้เอาตอนเช้า ตอนผมมานี่ก็ได้แล้วตัวหนึ่ง ก็ยังดีนะยังได้ <coughs> ก็ก็มาไม่เสียเที่ยวเลย เนี่ยถ้าอยู่ตรงนู้นได้นานๆนะผมคิดว่าผมได้เยอะอยู่นะ เสียดาย <coughs> โอ้โห ป๊อปป๊อปซิ่ง ก็นี่ครับประมาณนี้เลยหมาย ก็ล่มๆหน่อย ผมคิดว่าบ่ายไม่ล่มแล้ว บ่ายน่าจะแดด นี่ก็จะห้าโมงเช้าแล้ว ตกตรงนั้นได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ แค่นั้นเห็นเขาซื้อเหล้ามาสองขวด นั่งกินอยู่พักเดียวเรียบร้อยเลยได้เรื่องเลยทีนี้ อ่ะช่างเขา เราก็ย้ายเอาแล้วกัน ก็ย้ายหมายใหม่มาหมายนี้เลย ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ออกมาสองหมายครับ เสียดายหมายแรก ถ้าอยู่นานผมว่าปลากินดีอยู่ครับหมายแรกหมายแม่น้ำท่าจีน ก็ เซ็งกับขี้เมาครับ คือกินแล้วไม่แฝะเราเราก็ไม่เป็นไรอ่ะ <laughs> กินแล้วมาแฝะเราเราก็เลยย้ายออกหาหมายอื่นก็ มาหมายนี้ครับคลองท่าสารก็ไม่ค่อยมีตัวครับคลองท่าสารก็เงียบ ก็ได้มาตัวเดียวครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องกลับแล้วครับหมดเวลาแล้ว ก็ถือว่ายังมีผลงานให้อาณาได้ชมครับ และครั้งหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าเจอกันครับผม